5 minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที
ได้เวลาพัฒนาทักษะใหม่ให้ประเทศไทย Mission to the Moon Reskill Thailand ต่อยอดความเชี่ยวชาญด้านสื่อออนไลน์ที่เข้าใจคนทำงาน สู่การเป็นผู้นำในการพัฒนาทักษะใหม่กับ Mission Academy คอร์สพิเศษโดยรวิศ หาญอุตสาหะ อ้ำสุภกร และทีมงาน Mission to the Moon Media เตรียมรับชมการถ่ายทอดสดเปิดตัวโปรเจกต์ใหม่ ฟรี วันเสาร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 2022 เวลา 1 ทุ่มเป็นต้นไป ผ่านช่องทาง Facebook และ YouTube ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ missiontothemoon.co
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ 5 minutes นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ บทความวันนี้เนี่ยมาจากโทมัสออปปองนะครับชื่อว่า The Two Things 99% of Successful People Value More Than Talent นะฮะก็คือของสองอย่างที่คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับให้ความสำคัญอาจจะมากกว่าความสามารถที่ติดตัวมานะครับสองอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่า น่าสนใจในแง่มุมที่ว่ามันเป็นของที่ค่อนข้างที่จะ อาจจะต้องใช้คำว่ามีความกำปั้นทุบดินนิดหนึ่ง แต่บางทีเราก็ลืมนึกไปเหมือนกันนะครับข้อที่1เนี่ยเขาบอกว่าต้องใช้คำว่ามีกระบวนการทางความคิด ที่ชัดเจนว่าจะเอาอะไรนะครับไม่เอาอะไรเนี่ยต้องทำเป็นนิสัยเลยเขายกตัวอย่างนี้เขาบอกว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะมักจะใช้ช่วงเวลาที่คิดว่าเราจะทำอะไรไม่ทำอะไรเราอยากจะทำเรื่องนี้เพราะอะไรเราจะทำเรื่องนี้ไปเพื่ออะไรเนี่ยน้อยพูดง่ายๆคือวางแผนน้อยนะฮะ แล้วก็เริ่มลงมือทำนะฮะแล้วก็ไปแง่ๆเอาแต่บางทีเนี่ย ในคนที่ประสบความสำเร็จจริงจะเริ่มพบว่า บนโลกใบนี้มันมีโอกาสมันมีเรื่องมีอะไรเนี่ยเยอะไปหมดเลยนะฮะยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราอยากจะไปเรียนคอร์สออนไลน์อย่างเงี้ยเนาะมันก็มีคอร์สให้เรียนเป็นหมื่นเป็นแสนคอร์สถ้าเราไปแบบดุ่มๆเลยนะครับคือไม่วางแผนอะไรไปเลยแบบเข้าไปแล้วก็เรียนไปเรื่อยๆเนี่ยเราอาจจะเรียนได้เยอะนะ แต่มันอาจจะไม่เซิร์ฟวัตถุประสงค์ของเรา นะครับเพราะฉะนั้นการวางแผนให้ชัดเจนว่าเราต้องการเรียนไปเพื่ออะไร จริงๆเลยนะเข้าใจตัวเองเลยนะว่าเรียนไปเพื่ออะไรเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญมากนะครับไม่แพ้ว่าเราจะ เริ่มลงมือเรียนให้สำเร็จเขาบอกว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยนะฮะใช้เวลาวางแผนในการทำเรื่องของการดีไซน์พวก portfolio ของเขาเนี่ยนานกว่าการacting เนี่ยเยอะมากนะคือเขาบอกว่าใช้แบบ a year deciding and a day acting นะฮะไม่รู้ว่าจริงๆขนาดนั้นหรือเปล่าแต่ว่า คนที่มีนิสัยที่วางแผนนะครับคือคำว่าวางแผนในที่นี้เนี่ยมันก็มีอีกข้างหนึ่งที่ต้องระวังก็คือว่า คือคิดเยอะเกินไปอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังแต่ว่าคนที่ไม่วางแผนเลยลุยตะลุยอย่างเดียวเนี่ยโดยที่ไม่เข้าใจว่าตัวเองอยากได้อะไรเนี่ยก็มีความอันตรายอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้น ต้องใช้คำว่า make thinking clearly a habit ก็คือวางความคิดให้ชัดเจนเนี่ยทำให้มันเป็นนิสัยเลยนะฮะ ข้อที่2นะครับเขาใช้คำว่า taking action consistently นะฮะสิ่งสำคัญมากของ ของการจะทำอะไรให้มันเกิดขึ้นเนี่ยคือเรา ต้องลงมือทำเนาะค่อนข้างตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะครับแต่การลงมือทำเนี่ยไอ้วันที่แรงบันดาลใจมันเยอะๆเนี่ยนะมันก็ทำง่ายนะแต่ไอ้วันที่ เราแบบไม่อยากทำนะครับอันเนี้ยบางทีเนี่ยคนก็ปล่อยไหลเลยนะฮะเขาบอกว่าคนที่สามารถจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้เนี่ยข้อนี้สำคัญมากก็คือ ทำทุกวัน นะครับให้เกิดผลงาน และสะสม เพราะว่า ของที่เราเห็นว่าโอ้โหคนนี้เขาประสบความสำเร็จใหญ่โตมโหฬารเนี่ยนะฮะ มันไม่ใช่มาเกิดจากการ ทำวันนั้นเราก็ได้เลยมันเกิดมาจากการทำเรื่องเล็กๆทุกวันที่เราอาจจะไม่รู้สึกด้วยซ้ำว่าเขาทำอะไรเยอะแยะขนาดนั้น นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับไม่ใช่เรื่องง่าย คนที่โฟกัสที่ output คือต้องเฮ้ยมันต้องมีแบบอะไรออกมาตลอดเวลาเนี่ยคนประเภทนี้มีแนวโน้มจะประสบความสำเร็จมากกว่าลักษณะของคนที่มี output เยอะๆนะฮะเขาบอกว่ามีอยู่3ข้อด้วยกันนะถ้าลองสังเกตดูข้อที่1เนี่ยนะครับเขาบอกว่า อะไรที่ทำได้ เลยเนี่ยนะ จะ ไม่รอก็คือทำเลย นะครับข้อที่2คนที่มี output เยอะๆเนี่ยมักจะไม่ multitask ลองสังเกตดูนะครับแล้วข้อที่3คนที่มี output เยอะเนี่ยคือคนที่เวลาเราเดินไปถามเขาว่าเฮ้ยวันนี้คุณงานอะไรสำคัญสุดนะฮะสมมติบอกสัก3อย่างเนี่ยเขาตอบได้ทันทีโดยไม่ต้องคิดเลยเพราะว่าเขาวางแผนมาแล้วนี่คือลักษณะของคนที่มี output เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสองอย่างนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญเราต้องเห็นภาพชัดนะครับซึ่งการเห็นภาพชัดบางทีมันมาจากกระบวนการที่ต้องใช้เวลาในการตกผลึกอะไรต่างๆนานาพวกนี้นะครับอันนี้เราพูดถึงตั้งแต่ระดับองค์กรจนถึงระดับส่วนตัวด้วยนะฮะอย่างผมยกตัวอย่างในเรื่องเรียนออนไลน์หรือว่าการเนี่ยพวกทักษะพวกนี้ผมว่าชัดเจนคือถ้าเกิดเราเห็นภาพไม่ชัด คุณ จะใช้เวลาเยอะมากแล้วก็อาจจะไม่ได้ผลอะไรนะครับอันที่2คือต้องลงมือทำนะฮะเห็นภาพชัดอย่างเดียวเราไม่ลงมือทำก็ไม่เกิดประโยชน์เหมือนกันแต่การลงมือทำเนี่ยความจริงข้อหนึ่งก็คือมันไม่ได้เห็นผลเร็ว ทุกอย่างมันใช้เวลามันมี process ของมันอยู่เรามักจะไปเห็นผลของคนคนหนึ่งที่ทำอะไรได้เนี่ยตรงปลายทางแล้ว นะแล้วเราก็คิดว่าโอ้เขาก็ทำมาไม่เห็นเขาทำอะไรเลยทำไมเขาถึงนั่นจังเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปดูนะครับ ยกตัวอย่างเวลาเราเห็นอาจจะสมมติพอเราเห็นบล็อกเกอร์ดังๆเนี่ยนะครับผมอยู่ในสายเครื่องสำอางเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีบล็อกเกอร์ดังๆซึ่งแบบโอ้โหค่าตัวก็แบบแพงมากทุกอย่างคือแบบดูเขาแบบภาพเขา successful มากๆแต่ว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูจริงๆเนี่ยเขาเริ่มทำงานมาตั้งแต่เล็กๆน้อยๆตั้งแต่ ค่าตัวเขายังไม่ได้แพงอาจจะถูกกว่านี้เป็น 10-20 เท่าแต่เขาทำอย่างสม่ำเสมอมี progress มีการพัฒนามาโดยตลอดนะครับเป็นระยะเวลาเป็นหลายๆปีนะฮะจนเขาดังเป็นระดับประเทศหรือบางคนเนี่ยไปไกลระดับregional ระดับโลกก็มีเนี่ย คนพวกนี้เนี่ยไม่เราเห็นภาพเขาวันนี้เขารู้สึกโอ้โหทำไมแบบดูสบายจังเลยแต่จริงมันไม่มีอะไรสบายเลยนะคือเขา สะสมมาเยอะมากจริงๆเรียกว่าก็คงจะมีช่วงเวลาที่แบบ down แบบทำแล้วก็ไม่ work อาจจะแบบคนดูน้อยอะไรเงี้ยจนกระทั่งเขาผ่านช่วงนั้นมาได้เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรที่แบบมาแบบ เห็นภาพสวยงามแล้วมาอย่างนั้นนะฮะมันมีเบื้องหลังที่ ที่ส่วนใหญ่แล้วผ่านนี่แหละคือการทำอะไรทุกวันแล้วก็แบบทำแบบตลอด ไม่ย่อท้อนี่แหละนะฮะเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ก็น่าจะ ช่วยนะครับให้เรามี แง่มุมกับเรื่องนี้ได้ดีขึ้นนะครับขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ 5 minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที